สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีเนี่ย ช่างมีใครที่ไหนที่
ไปไปตรวจสอบอ่ะนะ
ไม่ต้องเปิด ไปทำไมไม่ต้องเปิดแค่นี้ก็เย็นแล้ว นี่
ไปมาบุกรถพ่อ
เอาเลย
แม่นยังนี่
ตัวนี้
อยากได้รถแล้ว
โอ
โอ้ยคือจับแท้พ่อ
้ อยาก
มึง
อยากได้แล้ว
เบิ่งเนี่ย
บอเซเว่นบ่ดิ
เซเว่น
เซเว่น
โอ้เซเว่น
อยากได้แล้วไปเลยเดี๋ยวโทรให้ให้
มาหาโอ้ยบัว
เอาเอา
ถามพ่อกานต์ชัยเลยว่า
ฮัลโหล ศูนย์โตโยต้าเหรอ
เออ
ดาวสามแสน
เออ
เออ
เออดาวสามแสน
เออ
อยากได้รถตู้อยากได้รถอาผา
หลังจากชีเบีย
ผมมันไปลำบาก
ทำไม
มันเฉพาะ
มันใหญ่ป่ะพ่อ
มันเฉพาะอ่านบอกง่ายๆเนาะเฉพาะผู้บริหารนั่งนั่งเขาแต่งตัวแล้วขึ้นนั่งเฉยๆเรามันต้องขนของ
แล้วมัน
คิดดี
อืม
สง
ๆรถเอาผ่านนี่มัน
เราจะสงสารรถ
รวยแล้วถึงใช้ไง
อืม
คือแบบว่าแต่งตัวกระเป๋าใบเดียวแล้วขึ้นเอาผาด
อืม
อันนี้เราต้องขนของ
อืม
เอาผาดมันก็สวยแต่ว่ามันไม่เหมาะกับเราเราต้องซื้อรถให้มันตอบโจทย์
แค่ว่าพ่อครับเองกัน
เอาผาดมันก็นอนไม่ได้แบบนี้
ก็ทำเบาะนอนไง
โอ้ยมันก็ไปแตก
นี่คือพ่อนี่จับเลย
ไม่ใช่ พอเบาะเอียงนอนลงไปมันเป็นที่นั่ง
โอ้ย
คุณน่ะ
มันใส่ของได้นิดเดียวนะเอาผ่านอ่ะข้างหลังมันก็ใส่ได้กระเป๋าสองสามใบแค่นั้นเอง
ใช่ กับถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางก็สองใบ
นี่ค่ะแม่นอันนี้คือพ่อนี่เอาไปสองอันสองที่นั่งจังซี่แล้วก็เฮ็ดที่นอนจังซี่
ก็สี่ล้านกับห้าล้าน เนี่ย
คันบ่พอใจอยากนั่งยังสิกับน้องข้างล่าง
เนี่ย
ลงข้างล่างลงไปนอน
บ่เอาคือพอนนท์กันเลย
หึ
พ่อนอนคือรถอะไรรถของพี่เปาเหรอเอาของพี่เปา
เนี่ยรถของพ่อนนท์จะเป็นแบบต่ำเป็นแบบนั้นไง
อ๋ออ่าแบบตำแบบตำมันสิตำเลยดิ
ก็มันก็เท่
เออแต่ก็แล้วแต่คนมัก
มันแต่งเข้าไปเท่เลย อารมณ์
ก็แล้วแต่คนชอบ
โอ้คักคักคัก
เซเว่นน้อยๆนี่เลย
ถึงโทรทัศน์ถึง
อืม
ลำโพงถึงแอร์พัดลมมีครบสุด
โอโตติ
น่าจะ
ไปหาถ่ายคลิปไปเฮ้า
เครียดมองนอนนี่เลย
คือว่า สวยยังวะ
ก็นอนแซ่บ
คัก
โอ้ยนอนหนุ่ม จะตาย
มีครบทุกอย่างเลยอ่ะ
นี่คือพ่อนี่จับเลยมันอะ
นะ สุดยอดแล้ว
เมียน
กลับบ้านก็นอนในรถ
ฮะ
กลับบ้านเขาก็นอนในรถ
กลับบ้านก็ยังจะนอนในรถ
เออเพราะ
ก็เราใช้ชีวิตในรถเลยเนาะ
เพราะว่าใช้ชีวิตบนรถแล้วหลังเถื่อกลับกลับไปเพื่อนอ่ะนอนที่นอนมันไม่หลับเลย
ไม่เคยชินเลย
มันมันชิ้นเลยแล้วนะพ่อ
ใช่มันชินตรงนี้มันก็นอนตรงนี้
เราไม่สวยนะไปว่าไปแคมปิ้งไปอย่าง
ใช่
มันก็ซ้ำบ้านหลังนึงอะละนี่
ก็บ้านอะไรเนี่ย
มานั่งจัดเลย
สามแสนใช่ไหมนี่พ่อ
ดาวสามแสนผ่อนนั่นละ สองหมื่น
ฮะ
อืม
สองหมื่นหรอ
ห้าปี
อุ้ย
ห้าปี
เราบอกครับเองเราเก่งยังไง
ไม่แซมขับด้วย
อืม
ก็เดินถอยหลัง
เอาแล้วพ่ออันนั้นไปใส่พ่อ
โอ้เพิ่นอันไปเฮ็ดงานประจำล่ะ
โอ้เด้งดับเลย
รถอันคือบ่จอดออกมาอีกคนเหี่ยวได้แถวน่ะ
เด้ง
ปกติกับใส่จัก
เลื่อนออกมาอีกหน่อยนึง
ถ้าเจ้ากาวติดเข้าไป
ไม่รู้แล้ว
ทำหมดแล้วเขาทำเสร็จหมดแล้ว เอาไปสามคนเดี๋ยวบอก
สี่คนอีกคนนึงอยู่ในรถ
แต่ว่าเหมือนอันนี้เนาะพ่อ
ไม่ตก ก็เป็นอากาศแบบเนี้ย
ว้า
อืม แต่ว่าเมื่อวานนี่ใครอยู่เล่นแล้วแล้ว ตก โอ้รถคันสีนี่คืองามใช่ไหมน่ะ
วี
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนี่
เขาไปเฮ็ดสีหรือเปล่า
จาก
เท่เท่เนาะ
อืม ชลบุรีเด้
เต้นแล้วไป อะไรนะ ฮะ
มาทันได้แล้ว
อะไร
อ๋อ
ไปไปไปตามมา สุดนะ สุดยอดสุดยอดเลยมึง
อืม
ถ้าบอกหอมบะบุ
เวทีก็กำลังตั้งพี่น้อง
วิธีกำลังสีเรีย
กำลังแล้วแล้ว
เขามีอัน อันน่ะบ่มีเงินสดอันนี้บ่จะเอาเป็นเงินโอนให้ผู้เอเนาะ
ตอนนี้น้องมานะเพชรบ้านแพงก็มา
เดี๋ยวสวัสดีครับ
ใส่เสื้อสีแดงมาแล้วนะ
เสื้อสี
สีแดง สีแดงอยู่ใส่ ขอบคุณ แม่ แม่ดาวด้วยนะครับแม่ดาวแล้วก็แม่แปดจี นะครับด้วย
ทำไมอ่ะ
เพื่อนฝากมาไรให้ให้ครูเอ
อืม
นะครับอันแม่ดาวฝากให้หนึ่งพันแม่แปดจีฝากให้หนึ่งพันนะครับแม่แปดจีก็ฝากให้ครูมิกกี้น้ำหนึ่งพันนะ
อ๋อ
ขอบคุณหลายๆนะคะ แม่ฮักกันเด็ดเดนมาร์กเนาะ
แม่แม่แม่เดนมาร์กแม่ฮักเดนมาร์ก
แม่แม่เดนมาร์กของเราขอบคุณนะครับคุณแม่ นะครับแล้วก็ อ่าได้ยินข่าวเนาะคุณแม่รักเนาะเพิ่นเกิดอุบัติเหตุนะครับแม่แม่ส่งกำลังใจให้กับแม่รักแต่คอมเมนต์หน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้คือเก่า
<laughs> เหมือนรอบก่อนเข้ามายังว่าอันนี้อยู่เนาะพ่อ ยังแปลนไว้อยู่เลยดิ รอบที่มาเป็นนี่ไปแล้ว แต่ว่าตรงนี้มันไม่ร้อนหรอกตรงนี้อะเพราะว่าตรงนี้มันมันลมมันเย็น
โอนเนี่ย โอนให้ครูเอก่อน
ผู้เออยู่ไสล่ะ
เจส่งให้เพื่อนเพราะมีอันคุยกันทางอันเฟซอยู่
อืม
เพราะว่ามีเงินสดเฮ็ดนั่นนะ ห่วยห่วยออกมาแม่แค่ เต้นท์อยู่ทางไหนวะ
มันเป็นทางเก่า
นี่ดิ บ่แม่นบ่ บ่บ่มาอันนี้คือบ่ได้นี่
นี่ คนกลางเต็นท์เฮา
อันนอนอยู่กรุงเทพก็รีบมาไงมันบ่ได้มาเปิดห้องอยู่นี่บอก
เอาเข็มกัดกัดอย่างดีแล้วพี่น้อง
ดีดีอีหลีกลางเต้นดีอีหลียอมรับ
เงียบเลย
เงียบคักอีหลี
ดูได้ให้สุยาง
ผ่านบอกให้บ้าน แล้วก็ กลางโต๊ะกลางหยังเพิ่น บอก บอกเทื่อเดียวเพิ่นเฮ็ดเป็น บ่ได้บอกหลายเทื่อบ่ได้จุกจิกกับเราเลย
แล้วก็อันนี้หน้าที่แล้วดีเนาะ
นี่ตาที่ดีแล้วย่านแต่คนเว้า ย่านแต่ห้าวเว้า
อืม
เมื่อคืนนี่คนตีตีใส่ขาเตียนแล้วไปด่าฮอดเขาเนาะ
ได้เนาะ
แล้วย่านเขาอั่นหายเขาคอยว่าได้ย่าน
ว่าจังไหนก็
คอยว่าได้ให้เจ้าดอกเขาย่านเขา
ขาเต้นตัวนี้มันแหงคุยอยู่มันแหงคุยอยู่เนาะ
คอยย่านเขาตีเจ้านั่นแหละ
เขาก็ดึงเขาก็ดึงเขาเจ้าออกเขาก็ดึงอันพ่อใหญ่อ้วนๆออกเพราะเราไปหล่มใส่ทับขาเต้นดีแต่อันหลอดหลอดไฟแต่งหนาบอยู่นี่ถ้าหลอดไฟแต่งหนาอยู่นี่คือพัง
เออ ก็ยังว่าคือนั่นให้ยานแต่กระจกมันหล่นแตกอะนะ
แมนยานจากกระจกมันแตก
สีฟ้ากับสีน้ำเงินแม่ปัน
อันนี้เต้นมานาอันเต้นจากยุพูน
เดี๋ยวฉันจะเจอเดี๋ยวเจอติดสี
เอออันนี้ต้องคนน้ำวะ
น้องมานะชัย
อันนี้แล้วก็บอกแล้วก็บอกให้การเต็นโตไว้เลยเพราะต่อ
เออเออพวกอธิวานเออจะเห็นแล้วอยู่
การได้รับคือเก่า
ก็ประมาณมันไรสูดลินว่าได้ดอกกันไรสูดนะกันธรรมดาลินได้อยู่กันแอปพีนึงสีได้อยู่แต่ว่ามันไรสูด ไม่ได้เบิ่งความเด้ดังประกาศอยู่ซื่อๆนี่ไหม
บ่ไปแต่กับกันนะนะมีแต่คนจำ
เอิญเขียวแต่ก็เอิญ
สำหรับพี่น้องก็ใช้คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่จ้า